สวัสดีครับ พบกับผมต้นเมโทรนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม Mu-X Active สีขาวมุกพร้อมแต่งคันข้างหลังผมเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันได้เลย เรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ ว่าด้านหน้ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ จากด้านบนนะครับ ตัวหนังสือ Redefine นะครับ จาก Freeform นะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอก LED สเกิร์ตหน้าตัวนี้เป็นสเกิร์ตหน้าของ Freeform นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างครับ ครับ แม็กตัวนี้แม็ก18นะครับ Enkei นะครับ รัดด้วยยาง Nitto นะครับ265/60นะครับผมตัวนี้ ขยับขึ้นมานิดนึง กระจกมองข้างเหมือนตัวท็อปนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวด้านข้าง เป็นไงกันบ้างครับ คันนี้จะออกแนวออฟโรดนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับ มาพร้อมคาดเอวมีไฟนะครับของ Freeform และสเกิร์ตด้านหลังของ Freeform เช่นกันนะครับตัวนี้ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ เป็นไงบ้างครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในตัวรถบ้างครับ ว่าด้านในได้มีการทำอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันบ้างนะครับ ว่ามีการตกแต่งอะไรเพิ่มบ้าง เริ่มจากแผงประตูนะครับ เป็น หนังสีน้ำตาลนะครับ พร้อมเบาะ สีน้ำตาลนะครับ สีคล้ายๆตัวท็อปนะครับผม เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงก็จะเป็นพรมเข้ารูป 6D นะครับ สีดำด้ายแดงนะครับ ดูสปอร์ตไปเลยนะครับตัวนี้ จะมืดนิดนึง ตัวนี้จะไม่ค่อยเห็นตัวพรมนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะมีการติดไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะครับ สวิตช์ไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ มาที่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้มีการติดปุ่ม multifunction เพิ่มเติมนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ เพื่อให้ดูพวงมาลัยเต็มยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้จะใช้งานได้เฉพาะ ปรับลดเสียงนะครับ กับเปลี่ยนคลื่นเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะติดไว้ให้มันสวยงามนะครับ แล้วก็มาที่ตัว หน้าจอ Android พร้อมกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้ และสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับตัวนี้ กุญแจ รีโมทนะครับมีการเปลี่ยนเป็นกุญแจแบบพับให้นะครับพร้อมสัญญาณกันขโมย ตัวนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูแถวตอน2เป็นไงครับ เบาะตัวนี้สีสวยงามมาก โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแนวทางการแต่งของเจ้า Mu-X Active สีขาวมุกคันนี้ เดี๋ยวคันถัดไปคันต่อไปนี้ผมจะมารีวิว Mu-X Active แต่งแนวไหนรอชมกันได้เลยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ